สรุปสเปค Air ทู เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิมพิม DJI Phantom Thailand ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับการสรุปสเปคของ DJI Air ทู เอส กันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกที่น่าสนใจค่ะ ดีไซน์กระทัดรัดพับได้ค่ะ พกพาสะดวกน้ำหนักเบาๆเพียง ห้าร้อยเก้าสิบห้า กรัมเท่านั้น ซึ่งเหมาะมากสำหรับสายที่ชอบท่องเที่ยวผจญภัย adventure นะคะ ไปที่ไหนก็ได้ เพราะน้ำหนักเขาไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ ข้อ สอง ค่ะ กล้องคุณภาพสำหรับ Air ทู เอส เขามีกล้องคุณภาพค่ะ ด้วยเซ็นเซอร์ ซีมอส ขนาด หนึ่ง นิ้วค่ะ ทำให้ภาพนิ่งถ่ายได้สูงสุดที่ ยี่สิบ เมกะพิกเซล ซึ่ง support ทั้งการถ่ายแบบ JPEG และ RAW file นอกจากนั้นเขายังมีการเก็บ dynamic ได้ถึง สิบสองจุดหก stop ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่แสงน้อยหรือแสงมากนะคะ รายละเอียดภาพจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันที่ Color Profile ค่ะ สำหรับ Color Profile ของตัวนี้เป็น D-Log M สิบ บิตค่ะ ทำให้เราสามารถปรับสีแสงของไฟล์วิดีโอได้มีคุณภาพแน่นอนค่ะ ต่อมามาดูกันที่ความละเอียดของวิดีโอกันบ้างค่ะสำหรับ Air ทู เอส ความละเอียดสูงสุดของวิดีโอก็คือ ห้าจุดสี่ เค ค่ะ สามสิบ frame rate ต่อวินาที บอกได้เลยว่าสูงมากเท่าที่เคยมีมาของ โดรน Customer ทั่วไปค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูกันที่ โฟร์ เค โฟร์ เค สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ หกสิบ frame rate ต่อวินาที และหากต้องการช็อต slow motion ค่ะ เลือกที่ หนึ่งพันแปดสิบ ค่ะ สามารถ slow motion ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ต่อวินาทีค่ะ มาดูรายละเอียดกล้องอีกนิดนึงค่ะสำหรับระยะเลนส์ของตัวนี้เป็น full frame ค่ะ ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และก็ยังมีรูรับแสง เอฟ สองจุดแปด รายละเอียดของ ไอ เอส โอ ก็คือ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ค่ะ ซึ่งตัวจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับสเปคกล้องขนาดนี้ ข้อ สาม ค่ะ กันสั่นคุณภาพสำหรับ gimbal หรือกันสั่นของ Air ทู เอส นะคะ ก็ยังคงคุณภาพของกันสั่น สาม แกนอยู่ค่ะ ซึ่งทำให้ทุกช็อตวิดีโอของเราลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะ สี่ สมรรถนะในการบินและการส่งสัญญาณค่ะ มาเริ่มดูที่แบตเตอรี่กันก่อนเลยค่ะสำหรับแบตเตอรี่ของ DJI Air ทู เอส ค่ะ มีความจุถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถบินสูงสุด Maximum Flight ได้ถึง สามสิบเอ็ด นาที ซึ่งถ้าเกิดใน combo set มีแบตเตอรี่ให้ถึง สาม ก้อนค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้งานได้โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งกันเลยค่ะ มาดูที่การส่งสัญญาณค่ะสำหรับ Air ทู เอส นะคะ เขาใช้ระบบ โอ ทรี ค่ะ ทำให้สามารถบินไกลได้สูงสุดถึง สิบสอง กิโลเมตรในโมเดลของต่างประเทศค่ะ แต่สำหรับโมเดลในไทยนะคะ บินได้สูงสุดที่ แปด กิโลเมตรค่ะ และที่สำคัญค่ะ สามารถส่งภาพเรียลไทม์มาที่แอปพลิเคชัน ได้ความละเอียดสูงสุดเป็น Full เอช ดี ค่ะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาทีค่ะ นอกจากนั้นสามารถใช้งานร่วมกับ DJI เอฟ พี วี Goggle วี ทู ได้ สามารถดูภาพเรียลไทม์ได้สูงสุดที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หกสิบ frame rate ต่อวินาทีกันเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ ห้า ระบบความปลอดภัย สำหรับ Air ทู เอส ค่ะ เขาพัฒนาระบบหลบหลีกสิ่งกีดขวางและคำนวณหาเส้นทางที่ปลอดภัยให้กับการบินโดรนของเรา เป็นระบบ เอ พี เอ เอส สี่จุดศูนย์ ค่ะ ซึ่งเขาสามารถทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ที่มีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ด้านบน และก็ด้านล่าง และใต้ท้องลำเขายังมี แอล อี ดี สำหรับส่องสว่างเพื่อจอดในที่แสงน้อยหรือที่มืดด้วยค่ะ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของตัวนี้ค่ะ เขามีระบบ เอ ดี เอส บี iSense ค่ะ ซึ่งช่วยให้เรารู้พิกัดของเครื่องบินที่อยู่บนน่านฟ้า และมาใกล้ๆตัวโดรนของเราเพื่อความปลอดภัยได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่โดรน DJI ทุกรุ่นมีนั่นก็คือมี จี พี เอส ค่ะ สามารถเรียก Return to Home กลับมาหาเราได้อัตโนมัติค่ะ ข้อที่ หก ค่ะ สามารถซูมได้สำหรับ DJI Air ทู เอส สามารถซูมได้นะคะ เป็นลักษณะดิจิตอลซูมค่ะ ซึ่งซูมได้สูงสุดถึง แปด เอ็กซ์ กันเลยทีเดียว โดยความสามารถในการซูมนะคะ จะขึ้นอยู่กับไซส์ของวิดีโอและ frame rate ที่เราเลือกนั่นเองค่ะ เจ็ด ฟังก์ชันที่น่าสนใจค่ะสำหรับฟังก์ชันที่น่าสนใจมาเริ่มกันที่ฟังก์ชันสำหรับการถ่ายภาพก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ Smart Photo ค่ะสำหรับ Smart Photo เขาทำงานร่วมกันระหว่างระบบ เอช ดี อาร์ กับ Hyperlight ค่ะทำให้เราได้ภาพนิ่งที่เก็บรายละเอียดภาพทั้งส่วนที่มืดส่วนที่สว่างได้ครบถ้วนในภาพเดียวค่ะ เอช ดี อาร์ Panorama ค่ะสำหรับ เอช ดี อาร์ Panorama ทำให้เราได้ภาพ Landscape แบบมุมกว้าง แล้วยังเป็นระบบ เอช ดี อาร์ ไม่ว่าจะส่วนที่แสงน้อยและแสงมาก เราสามารถเก็บรายละเอียดภาพได้ครบถ้วนค่ะ มาดูที่ฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอค่ะสำหรับฟังก์ชันที่น่าสนใจในการถ่ายวิดีโอเริ่มที่ตัวนี้เลยค่ะ Master Shot ค่ะ Master Shot พัฒนามาจาก Quick Shot นั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ถ่ายวิดีโอด้วยการแตะใช้งานเพียงครั้งเดียว ระบบจะทำการถ่ายวิดีโอให้เราอัตโนมัติ ได้วิดีโอเทพๆสวยๆ เหมือนมืออาชีพเลยค่ะ ต่อมาคือ Hyperlapse ค่ะสำหรับ Air ทู เอส ยังคงมี Hyperlapse ให้เราได้เลือกใช้งาน เก็บระยะเวลาแสงสีสวยๆ และการเคลื่อนไหวสวยๆ ด้วย Hyperlapse กันนะคะ มาดูต่อกันที่ Focus Track ค่ะ ซึ่งมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน เริ่มที่อย่างแรกค่ะ Active Track สี่จุดศูนย์ DJI พัฒนาฟังก์ชัน Active Track มาถึง สี่จุดศูนย์ แล้วค่ะ ซึ่งใส่มาในตัวแรกก็คือ Air ทู เอส ตัวนี้เลย เขาจะมีความแม่นยำในการจับเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาที่ Spotlight สองจุดศูนย์ ค่ะ เราสามารถถ่ายวิดีโอเน้นเป้าหมายหรือวัตถุที่เราต้องการโฟกัสไว้ได้อย่างง่ายดาย และโดรนจะสามารถบินไปตามทิศทางที่เรากำหนดได้ค่ะ Point of Interest สามจุดศูนย์ เราสามารถถ่ายวิดีโอลักษณะล็อกเป้าหมายและหมุนรอบเป็นวงกลมง่ายๆ ด้วยฟังก์ชันนี้เลยค่ะ ข้อที่ แปด เอ็น ดี Filter สำหรับ เอ็น ดี Filter มีมาให้ในเซ็ต combo เลยค่ะ ซึ่ง เอ็น ดี เขาใส่ไว้ให้ สี่ ตัวด้วยกันนั่นคือ เอ็น ดี สี่ แปด สิบหก และ สามสิบสอง ใช้งานได้เลย แทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วค่ะ ข้อที่ เก้า การรองรับอุปกรณ์เสริมของ DJI ค่ะสำหรับ Air ทู เอส รองรับอุปกรณ์เสริมของ DJI ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างแรกเลยคือ DJI Smart Controller ค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือ DJI เอฟ พี วี Goggle วี ทู และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ DJI Motion Controller นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสรุปสเปคทั้งหมดของ DJI Air ทู เอส ที่พิมพ์ตั้งใจเอามาเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะสำหรับราคาของ Air ทู เอส ถ้าเป็นซิงเกิลอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าเป็น combo set อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกๆท่านค่ะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พิมพ์พิมพ์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ